ครับสวัสดีครับวันนี้ผม WutJC บูรพาครับวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูแนวทางการสร้างสวนแบบทุนน้อยอ่าทุนน้อย <laughs> แล้วก็ทำสร้างสวนเป็นสวนที่พื้นที่น้ำขัง เอ่อไม่ไม่เชิงน้ำขังน้ำจะท่วมหน้าฝนแล้วก็ทำแบบยกโคกเล็กๆแล้วก็ การขุดบ่ออ่าขุดบ่อเพื่อที่จะเอาดินมาทำสวน ในพื้นที่ที่ไม่มีแหล่งน้ำนะไม่มีแหล่งน้ำธรรมชาติแต่เราขุดหาแหล่งน้ำตามธรรมชาติในดินคือมันจะไม่ไม่ได้ว่าติดคลองติดฝายติดห้วยนะฮะเราก็ต้องมาขุดอย่างนี้หรือเจาะบาดาลอ่ะเดี๋ยวผมให้เพื่อนดูฮะ อ่าอันนี้ผมก็จะเริ่มทำก็คือ อ่าที่เริ่มก็คือเอายางออกไปแล้วอ่าเอาไม้ยางออกไปแล้วแต่ตอยางผมไม่ได้ขุดนะเอ่อเรื่องเชื้อราผมไม่ซีเรียสอยู่แล้วเพราะเดี๋ยวไม้เขาจะผุไปเนี่ยมันอาจจะแค่เป็นโพรงเป็นหลุมแต่ว่าระบบรากมันก็ได้กินเศษอาหารพวกนี้แค่นั้นเอง เพราะผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องเชื้อราเรื่องอ่ายางเรื่องอะไรตรงนี้มันไม่มีปัญหาแต่ถ้าเป็นเพื่อนๆก็จะต้องเครียดกับระบบยางเพราะว่า คิดว่าใบยางเนี่ยไปทำให้ทุเรียนเนี่ยเกิดเชื้อราจริงๆเอ่ออันนั้นมันมันมันเป็นแนวทางของแต่ละคนเนาะที่จะคิดได้แต่อันนี้ผมผมก็เคยปลูกแล้วก็ปลูกอยู่กับสวนยางแล้วก็ทำคลิปให้เพื่อนๆเห็น คือทำคลิปให้เพื่อนๆเห็นประมาณว่ามันอยู่ในสวนยางทุเรียนไม่ได้ป่วยเลยมีลูกกินปกติทุเรียนที่เกาะช้างผมที่อยู่แบบธรรมชาติน้ำไม่ต้องรดเอ่อด้วยซ้ำไม่ต้องทำอะไรเลยปุ๋ยไม่ต้องใส่แต่อยู่ในป่ายางแต่มีลูกกินอันนั้นก็ทำให้เราประจักษ์แล้วว่า ยางไม่ได้มีผลกับการทำให้ทุเรียนเกิดไฟท็อปมันเกิดจากระบบดินระบบพื้นที่ของเราอมน้ำมากเกินไปแล้วเราไปให้เคมีเขามากจนดินมันเสียดินมีความเป็นกรดดินเปรี้ยวดินเหมาะกับการเกิดเชื้อราไม่ดีทีเนี้ยมันก็เลยทำให้เกิดตัวไฟทอปธอร่าหรือว่าเป็นเชื้อรา ไอตัวแรงๆเดี๋ยวนี้มันจะมาเยอะเนาะหลายตัวที่ทำให้ระบบรากเน่าโคนเน่าฮะ อันนี้ของผมก็จะปลูกแนวยางเดิมระยะของผมก็จะเป็น หกเมตร คูณ เจ็ดเมตรเนี่ยเจ็ดเมตรก็คือระหว่างต้นเนี่ยเจ็ดเมตร แต่ระหว่างแถวของผมเนี่ยเอ่อจะเป็นหกเมตร นี่ฮะนี่ก็ เอ่อเอามาเทเนี่ยคือการการดั้มของผมจะใช้รถดั้มของช่างนงเนี่ยเอามาเทเนี่ย ดั้มหนึ่งต่อโคกหนึ่งนี่ฮะดั้มหนึ่งต่อโคกหนึ่งนี่ฮะก็จะเป็นอย่างนี้เลย อันนี้เป็นแนวทิศที่ผมปลูกเนี่ยมันมันตามแนวยางยางเดิม แต่ของผมก็จะโดนตะวันตลอดเพราะว่าพระอาทิตย์ผมจะขึ้นทางนี้แล้วก็ตกทางนี้มันก็จะโดนเฉียงเฉียงหน่อยๆแต่ลมอ่ะมันจะมาทางทิศเหนือลมจะมาทางทิศนี้ผมก็เลยเอาป่าปาล์มป่าทุเรียนไว้แนวนู้นก็ยังไม่ได้เอาออกเพราะว่าไว้กันลมแนวกันลมแล้วก็แนวนู้นมันเป็นชายน้ำเค็มด้วยอาจจะปลูกพวกยางพวกไม้กระถินอะไรนะไว้เป็นแนวกันลมไปเลยแล้วเอาแค่ทุเรียนโซนด้านในแค่นั้นเองนี่ฮะ อ่า อันนี้แนวทางของผมก็คือจะปักหลักคร่าวๆอย่างเงี้ย ผมจะตอกหลักอย่างเงี้ยฮะคร่าวๆ อ่า เพื่อที่จะวางแนวแล้วเนี่ยเดี๋ยวไมโครเขาจะปั้นอย่างนั้น คือใช้ไมโครตัวใหญ่นี่ฮะ เอาวางแล้วก็ปั้นเลยฮะ เอ่อจริงๆอ่ะหน้าฝนผมอ่ะน้ำจะขังอยู่ประมาณครึ่งหน้าแข้งชายล่างนู่นฮะ มันจะท่วมอยู่วันสองวันตอนฝนตกหนักที่จังหวัดตราดมันจะท่วมทุกปีแหละแต่ว่าวันสองวันแค่นั้นเองก็ระบายแล้ว แต่ว่าเราต้องทำโคกให้เขาให้เขาอยู่ข้างบน แล้วแนวทางของผมอีกอย่างคือ ร่องเนี้ยอ่า ผมจะขุดให้ลึกแล้วเอาดินย้ายมากบร่องนี้ อ่านี่ฮะจะเอาดินย้ายมามาใส่ร่องนี้ร่องนี้จะถม จะปิดจะถมเพื่อที่จะให้การทำงานของผมในอนาคตคือใช้รถวิ่ง ร่องนี้ได้ซ้ายฝาอ่าคือจะได้สองฝั่งซ้ายฝาเสร็จแล้วเนี่ย ตรงเนี้ยมันก็จะเป็นร่องน้ำ อ่าเป็นร่องน้ำแล้วก็ปล่อยบัวปล่อยปลาอะไรได้ อ่านี่ฮะปล่อยบัวเลี้ยงปลาได้แล้วก็ หลังจากนี้ดินตัวเนี้ยเราจะขุดให้เอาขึ้นมาถมถมร่องนี้ด้วยอ่าร่องนี้ก็จะกบ ฝั่งนี้ก็จะเอามาช่วยอันนี้กบ คืออันนี้สำหรับคนที่เอ่อไม่ได้เอาดินเข้าหรือว่าทุนเราน้อยเราเอาดินจากบ่อเราส่วนหนึ่งแล้วดินอาจจะไม่พอเนี่ยคือดินอาจจะได้แค่กอง แล้วก็คือยกขึ้นมาปูฐานกันระดับน้ำเนี่ยอาจจะเอาดินทำร่องนี้ก็ได้ คือ ใจจริงของผมอะทีแรกอะผมจะทำแบบร่องทุเรียนนนท์ก็คือจะเอาร่องเว้นร่องแต่นี้มันจะใหญ่เกิน ผมก็กลัวเสียพื้นที่อีกอ่าก็กลายเป็นงั้นอีก <laughs> ทีนี้ผมก็เลยเอาดินตัวนู้นนะฮะมา แล้วก็ เลยเอาแนวทางที่ว่าถม เอ่อร่องหนึ่งก็คือขุดร่องเดิมให้ลึกแค่นั้นเองแล้วเอามากบร่องร่องที่มีอยู่แล้วฮะนี่ฮะเป็นแนวป่าหมากป่าอะไรก็คือเป็นอยู่ในยางเดิมของผมนี่ฮะ อ่าเดี๋ยวตรงเนี้ยเดี๋ยวผมจะขุดหมดเลยตรงเนี้ยจะน้ำชุ่มหน่อย จะ ทำ คือไงมันจะเป็นรางคลองตรงนู้นนะฮะรางคลองที่น้ำเค็มเข้าได้ด้านนู้นก็จะชายชายน้ำหน่อยอันนู้นจะต้องยกขึ้นสูงนิดนึง ก็จะต้องขุดตรงนี้ลึกแล้วมาตบนิดนึงฮะแค่นั้นเอง เนี่ยก็เป็นแนวทางการสร้างสวนแบบ ทุนน้อยนะเราไม่ได้ว่ามีทุนอะไรมากมายก็ ทำเท่าที่เราทำได้ก็ได้อยู่ประมาณ แปลงนี้ก็เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยก็ประมาณร้อยกว่าต้นฮะร้อยยี่สิบร้อยสามสิบต้นนี่ฮะ อ่าก็ถือว่าอ่าโอเคนะฮะปรับพื้นที่หมดแล้ว ตรงนี้เป็นบ่อเก่าผมก็ถมแล้วฮะ นี่ฮะตอนนี้ผมก็วางหมุดอย่างนี้อยู่นี่วางหมุดอย่างนี้ฮะ อ่าปักอย่างนี้อยู่คร่าวๆฮะแล้วก็เดี๋ยวจะดินมาถมอีกทีแล้วเดี๋ยวไมโครเขาเราทำแนวหัวท้ายเขาแล้วเขาก็จะปั้นเลย ใช้ตัวใหญ่เนี่ยปั้นฮะ อ่าตรงนั้นมันน้ำท่วมผมก็เลยให้เอ่อไมโครเขา จัดการอ่าทำอันนี้หน่อย ประมาณว่าอะไรอ่ะ เอ่อ คือ เอาเอาถมให้มันสูงนิดนึงฮะนะก็จะใช้บุ้งกี่ปั้นนะเขาปั้น อันไหนปั้นได้ก็ปั้นเลยฮะ อ่า แหล่งน้ำของผมก็พอ ไอ้เครื่องอย่างเงี้ยท่อสองนิ้วเนี่ยดูดทั้งวันเลยเนี่ย ดูดทั้งวันน้ำยังยุบไปแค่นี้ฮะ แต่เดือนนี้มันเดือนกุมภาอ่าเป็นวันที่สิบสามกุมภาพันธ์สองห้าหกสี่เนาะมันก็ เอ่อน้ำมันยังจริงๆอ่ะมันยังไม่ช่วยหน้าหน้าแล้งมกรากุมภามีนาเมษาเนี่ยขุดกำลังดีเลย ถ้าเมษาขุดแล้วน้ำได้อย่างเงี้ยถือว่าเรารอดแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเป็นช่วงเมษาน้ำมันจะยุบไปหน่อยนึงแต่ก็น่าจะพอเพราะว่าเอ่อแมคโครผมจะยืนลงไปฝังตรงนี้ฮะลงไปอีกชั้นนึงอ่ะมายืนตรงนี้แล้วก็ตักให้มันขึ้นมาสุด ตักสุดตักถอยเลยตักถอยแล้วก็จบเลยเพราะว่าดูดน้ำไม่ไหวแน่ถ้าเรา เอ่อจะจะคอยดูดอ่ะแต่ถ้าใช้เครื่องท่อพญานาคดูดก็โอเคแต่ว่างานมันก็จะ ซับซ้อนไปอีกนี่ฮะอ่า ก็เอาเป็นแนวทางคร่าวๆฮะก็ ที่อยู่หมด ก็ น่าจะประมาณหนึ่งแสนฮะเบ็ดเสร็จปลูกแล้วเนี่ยฮะ ก็เป็นแนวทางที่สำหรับเพื่อนๆมีทุนจำกัดเราก็ต้องแก้ไขเอาตาม ความเหมาะสมของหน้างานเรานะตามพื้นที่เรานะมันจะบางครั้งเอาตามใจเรามันก็ทุนมันก็จะสูงเกินแล้วทำให้การลงทุนมันจะยาก มากไปหน่อยมันก็ไม่จบง่ายแต่ถ้าเรา เอ่อทำแบบ ค่อยๆพลิกแพลงตามหน้างาน <laughs> ที่แรกอ่ะผมก็พลิกแพลงไปเรื่อยที่แรกกะว่าจะเอาดินมากองทีนี้รถมันลงไม่ได้ที่แรกกะจะเอารถสิบล้อเวียนข้างในรถหกล้อเวียนด้านในแล้วขุดขึ้นทีนี้มันเป็นดินแบบทรายๆเลย อ่ามันก็เลยทำให้รถลงไม่ได้เราก็ต้องแก้ไขตักมาโยนอย่างเงี้ยแล้วก็เอามากองกองกองแค่ดำๆหนึ่งแล้วก็เอาในร่องเดิมของเราเอามาถมให้มันพ้นระดับน้ำนิดนึงนี่ฮะก็ค่อยๆแก้ไขตาม หน้างานเลยที่แรกคิดว่าดินมันจะเป็นดินดินดานดินแข็งแล้วก็รถลงไปเวียนค่อยๆขึ้นแล้วน้ำจะไม่ขึ้นอะไรขนาดนี้ไงพอผมขุดบ่อบนน้ำมันไม่ขนาดนี้แต่นี่ จ้วงไปสองสามโมงกี่น้ำผุดเลย <laughs> ก็นี่ฮะ มันก็เป็นแนวทางให้เราปรับตามหน้างานนะไอ้ตัวเนี้ยมันไม่มีใครสอนนะไอ้วิชาสร้างสวนเนี่ยไม่มีใครบอกไม่มีใครสอนเราต้องเรียนรู้กันเองนะฮะมันไม่ได้มีในตำราด้วยมันก็ต้องพลิกแพลงกันไปเรื่อยเปื่อยเฉยแฉะทำตามสภาพที่เราทำได้แค่นั้นเองฮะก็ อย่างที่ผมบอกว่ามันไม่มีอะไรถูกไม่มีอะไรผิดอยู่ที่เราพอใจในสิ่งที่เราทำแค่นั้นเองอย่าไปซีเรียสคนว่าใครจะว่าเรื่องของเขาแต่เขาไม่ได้ลงมือทำอย่างเราเราทำกับมือเราจะรู้แค่นั้นเองว่าอะไรควรทำแบบไหนควรแก้ไขแบบไหนคนพูดพูดได้แต่คนทำส่วนใหญ่เขาไม่พูดแค่นั้นเอง เขาทำจนสำเร็จแล้วค่อยมาดูกันตรงนั้นว่ามันทำได้แค่ไหนอันไหนไม่ได้เขาก็ต้องแก้ไขไม่ใช่ว่าดันทุรังไปจนกว่ามันจะได้สุดท้ายมันเปลืองอะไรหลายๆอย่างตรงนั้นนะฮะก็อยากให้เพื่อนๆเอ่อ ค่อยๆคิดค่อยๆดูเรามีแนวทางแบบไหนเราก็ทำแบบนั้น แต่ถ้าเราไม่ลงมือทำเลย มันก็ไม่มีประสบการณ์ สุดท้ายเราก็ได้แต่ว่าเขาว่าอย่างงู้นเขาว่าอย่างนี้ไม่ได้ทำสักที มันทำให้เราแบบไม่สำเร็จนะฮะ ผมอยากให้เพื่อนๆมั่นใจในตัวเอง แล้วก็สร้างในรูปแบบที่เราเป็น อ่า อย่าไปแคร์ที่ปากคน อย่าไปแคร์คนอื่น ใครจะพูดยังไง ใครจะว่ายังไงเรื่องของเขา เรามาตั้งมั่นแล้ว เราต้องทำให้สำเร็จ ถึงมันจะมีอุปสรรคบ้างอะไรบ้าง เราก็ค่อยๆแก้ไขเอา ตามความเหมาะสมของหน้างาน ตามความเป็นจริงของเอ่อพื้นที่ในในแต่ละรูปแบบฮะ ก็มันก็เป็นแนวทางให้เพื่อนๆสำหรับคนรุ่นใหม่รุ่นเก่ารุ่นเอ่อเกษียณหรือว่ารุ่นหลังอะไรเงี้ยฮะ ถ้าดูช่องผมเนี่ย ผมจะบอกเป็นแนวทาง ผมจะไม่ได้เอ่อไป เอ่อชี้ต้องเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ คือผมบอกให้เพื่อนๆคิดส่วนใหญ่ผมทำแต่ละคลิป ถ้าเพื่อนๆดูจบเนี่ย สาระมันอาจจะแลเหมือนไม่มีอะไรหรอก แต่ลองทำตามที่ผมบอกอ่ะ ผมบอกจากความเป็นจริงแค่นั้นเอง ผมไม่อยากไปโกหกว่าเฮ้ยอย่างงู้นอย่างงู้นมันดีอย่างนี้มัน คือเหมือนกับว่ามันไม่ใช่อ่ะ มันไม่ใช่แนวทางอ่ะ อยากทำให้ ทำแบบผมอ่ะคือทำให้จริง อะไรดีก็ดี ปุ๋ยมันดีทุกอย่างอย่างที่ผมทำฮะ ต้นไม้ช่วงเนี้ยมันแตกยอดแตกหน่อได้ เพราะว่าแดดมันดีมันปรุงแสงดี มันก็แตกพึบพับ การขายปุ๋ยตอนนี้ขายขายง่าย เพราะว่า ทุเรียนทุกสวนเนี่ยมันแตกดีเราก็ไปถ่ายที่สวยๆอยากให้เพื่อนคิดพิจารณาดูว่ามันจริงไหม ใช้หัวเราคิด กลับไปกลับมาดูเฮ้ยมันมีความเป็นไปได้แค่ไหน แล้วก็ดูช่วงสภาพอากาศดูธรรมชาติด้วย ว่าช่วงเนี้ยฤดูไม้ผลิใบฤดูไม้ที่มันต้องแตกเราดูรอบๆด้วยอย่าไปดูไอ้ สิ่งที่งามๆอยู่ต้นเดียวแล้วไม่ได้คิดเลยว่าเฮ้ยช่วงเนี้ยเวลาเนี้ยมันเป็นเหมือนกันหมดนี่หว่า เออ ใส่อะไรมันก็ดีนี่หว่า ต้นไม้มันก็โอเคนี่หว่า ดินมันก็อยู่ที่ดินสำคัญ แต่ถ้าดินไม่ดีดินแฉะดินชุ่มใส่อะไรมันก็ใบไม่รอดใบมันก็เหลืองสุดท้ายมันก็ยอดแห้งเหี่ยวตายอ่าแต่ถ้าดินเราโปร่งซะแล้วใส่อะไรมันก็รับหมดทีนี้มันก็งามเอางามเอายิ่งต้นใหญ่ๆยิ่งงามดีช่วงที่ระบบรากเยอะแล้วเราบำรุงได้แข็งแรงเนี่ยทุเรียนมันก็งามดี อยากให้เพื่อนคอยคิดนะฮะอย่าไป ตัดสินจากสิ่งที่เราเห็น แล้วเราไม่ได้พิจารณารอบข้าง อยากให้พิจารณาดูก่อนรอบข้างก่อนมันจริงไหม อ่า มันควรจะเป็นแบบนั้นไหมหรือว่ามันเป็นของมันอยู่แล้ว เราแค่ไปเสริมเติมแต่งนิดนึงเขาก็โอเคแล้ว อันเนี้ย ก็ ยังไงก็ฝากเป็นข้อคิดเป็นแนวทางให้เพื่อน ด้วยฮะ อีกหนึ่งแนวทางฮะ แล้วก็ช่องผมก็จะทำหลายรูปแบบอยู่ อันนี้ก็เป็นสวนใหม่ของผมฮะ ก็เนี่ยฮะประมาณนี้ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะ เห็นว่ามีประโยชน์กดแชร์ได้นะ ผมไม่ได้อ่าคือยังไง คืออยากให้ข้อมูลบางอย่าง ให้สำหรับเพื่อนๆที่ดูแล้วเข้าใจแล้วเก็ตแล้วดูให้จบแล้วก็จะไม่ดราม่าฮะ หลายๆอย่างไอ้แปลงนา แปลงนาของอาผมเดี๋ยวผมจะไปถ่ายเก็บให้เรื่อยๆ ฮะดินของเขาเนี่ยฮะมัน เป็นดินที่มีความสมบูรณ์ของปากแม่น้ำตรงโซนนี้เป็นดินคล้ายๆกันหมดของอาผมอยู่ตรงนู้น อยู่ฝั่งนู้นไม่ไกลกันประมาณแค่สองโล ดินที่ขุดมาเจอเปลือกหอยมีแร่ธาตุอาหารอยู่แล้วก็คิดดูเอาว่าดินที่มีแร่ธาตุมีเปลือกหอยเนี่ยดินมันมีคุณภาพแค่ไหนอ่ามันไม่ใช่ดินลงไปลึกที่สุดอย่างที่สวนบนที่ผมขุดอ่ะแล้วมาปลูกอ่ะอันนั้นน่ะดินก้นบ่อดินที่เจอหินขุดไปเจอหินดานแล้วน่ะดินไม่มีอ่าแร่ธาตุหรือว่าเป็นดินถมบ้านอันนั้นน่ะว่าอย่างอ่าไม่มีปัญหา แต่ดินอย่างเงี้ยฮะถามว่าเหมือนถนนไหมมันพื้นที่คล้ายกันที่ลุ่มน้ำเค็มเหมือนกันผมเคยทำแผนที่ที่นนท์แถวบางรัก เอ่อบางรักบางใหญ่เนี่ยสมัยผมเรียนจบปศผมก็ไปทำแล้วอยู่เป็นปีผมก็เห็นพื้นที่เหมือนกันแล้วฮะไม่ต้องกลัว ตรงนั้นส่วนหนึ่งดินมันอยู่ที่คุณภาพ เหมือนกันลองไปตรวจมันก็คล้ายๆกันถ้าดินที่ขุดเจอเปลือกหอยเนี่ยไม่ได้ลึกเลยนะ แสดงว่าดินตรงนั้นมันการทับถมของน้ำทะเลสมัยก่อนเอาง่ายๆของผมนี่ก็เจอเปลือกหอยตรงนู้นขุดลึกลงไปเนี่ยเจอเปลือกหอยแสดงว่าเมื่อก่อนเนี่ยตรงเนี้ยเป็นทะเล แล้วมันจะไม่มีแร่ธาตุอาหารนะฮะน้ำทะเลแล้วเกาะแล้วจังหวัดตราดนะฮะมันอยู่ในเมืองทะเลอยู่แล้ว คืออันเนี้ยมันเป็นการที่ว่ามันเราพูดไปก่อนก็เท่านั้นฮะก็ ทำในสิ่งที่มันมันเป็นไปได้มันเป็นความจริงแล้วก็ ทำให้เห็นให้เพื่อนคิดแค่นั้นเองฮะก็ไงก็ฝากไว้ด้วยครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ